สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับบ้าวบุญดำครับ
มื้อนี้ค่ะสาวเฉิ่มสิพาพี่น้องมากินหมูกระทะนะคะ นายหูดำเพิ่นอยากเนาะค่ะเราก็อยากแล้วก็สาวเฉิ่มก็อดบ่ไหวที่จะซื้อมาสู่เรากินพี่น้อง เนี่ยเราอยากเนาะ อืม ใส่ไว้ก่อนมันจะไหม้หม้อจะซื้อจะเอาเนื้อใส่ก่อน หม้อเนื้อย่างหม้อถ่านมื้อนี้เอ้ย เอามันเฮาบ่มีหว่า
ตรงนี้ใช่
ตายเฮ็ดจั่งใดบัดนี้สิบ่ติดหม้อบ่ มึงดูค่ะพุ่นน่ะสูตรผักเขาเนาะค่ะเนี่ยพี่น้องก็จะมีเนื้อย่างซื้อเป็นกิโลมาค่ะปลาหมึกเนื้อย่างแล้วก็นี่ผัก ผักบุ้งผักกะหล่ำไข่มาม่าแล้วนั่นล่ะค่ะ อืม ใส่หมูไปก่อน แล้วก็ค่อยใส่ผักเด้อค่ะบัดนี้พี่น้อง โอ้ยโอ้ย หมูอันนี้มันบ่ค่อยอันนั้นดอกค่ะ หมูหมักโอ้ยโอ้ยไหนมามื้นมื้นเด้อพี่น้องหมอนฮ้อนเนี่ย จับจวดเลยเนาะ แต่ว่าเสริมบ่ได้สนใจดอกเสริมต้มเอาย่างเอาก็กินแซ่บเลย หนังมามื้นมื้น ลงไปก่อนปลาหมึกใส่ก่อน น้ำสาม ทานหมูป่ะ
มันหมูเตี้ยมฟดบอกบอกกันหมด
อืมฟดอยู่ดีแหละเนาะ ใส่ทานใส่ใหญ่แน่หน่อยนึง อืมผักลงไปไปเลยค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งนะ เฮ้ยผักบุ้งนะสั่นผักบุ้งจีนผักบุ้งเขาเก็บมาสิเฮ็ดผักบุ้งโอ่งค่ะยังไม่ได้กินอ่ารอมันสุกก็มันเถอะต้มเอาน้ำพี่น้องเอาในสุกละจะเสริมยองไว้เนี่ยค่ะย่างอันไม่ถ่าเพิ่งน้ำจิ้มค่ะ แซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม กินไม่แล้วก็แซ่บเมือง ไม่สมผักเลยแห้งแซ่บเนาะ ไม่เลย ทั้งรูปเนี่ยแม่นปลาหมึกแล้วค่ะ คนขึ้นมาแล้วได้เหรอนี่ปลาหมึกกับลูกชิ้นเอาผักปกหนาเพราะว่าผักลวกเอามันน้ำค่ะ ปลาหมึกค่ะ แซ่บๆพี่น้อง จิ้มมาค่ะพูดนะ อืม อืมมาค่ะ มาเด้อค่ะไปเด้อพี่น้อง อีหยังกันล่ะ กินเนื้อย่างน้ำกันค่ะโอ้ย เบ้ากับสิว่าบ่ถือกันเด้อเอาข่อยก็ใส่หลายอันแฮะ วันนี้ห้องเลยนี่ถ้วยไผ่ถ้วยมันละ
เดี๋ยวครับมาพี่น้อง
มาเด้อค่ะก็ซึมต้มเอาต้มน้ำละกะลวกน้ำอืม เป็นคนที่กินน้ำจิ้มหลาย เอามันเข้าไปเยอะใส่ขึ้น อืม ครับ เอาผักมาบุ่มไว้กัน เอาผักมาใส่นี่ไว้ มันใส่มันสีห่อนพอด ง่ายกินละลวกปากจะของอีกยากอีกเป็นนะพี่น้อง วุ้นเส้นก่อน
อันนี้มาม่าครับ
ทั้งนึงมาม่าทั้งนี้วุ้นเส้น อืม
ผมมาสู่ก้อนหมู
อืม ปลาหมึกอันเนี้ยมันคล้ายๆว่ามันสุกอยู่แล้วเนาะ อืม อืม พริกเอาไว้พูดหมูเอาไว้ให้แล้ว แผ่นใหญ่ๆน่ะสุกแล้วดิแห้งสุกแห้งเป็นสีชมพูอันนี้น่ะ
นี่บ่
ปลาหมึกนะ เออปลาหมึกนะสันหมูนะมันเป็นหมูอย่างก็ หมูหมัก หมักหมูนุ่ม อืม อืม กินยังไงมันก็คือจังบ่สุกเพราะว่า เวลามันสุกมาแล้วมันเป็นสีชมพู อืม อืม ใส่ไว้ให้ พวกนั้นหมูแผ่นด้วยเอา ต้องเลือกเอาแต่แผ่นใหญ่ๆมาสั่นมันไปน้ำน้ำหมดพี่น้อง คันสมมติว่าเขาบ่เลือกเอาเนาะ เวลาเขาตักนะ เพราะว่าหมูหมักเนี่ยมันจะเป็นน้ำ คันซื้ออยู่ในเมืองก็เอาแต่แบบอัน เนื้อกลมๆมานะ
สไลด์
เนี่ยอย่างก่อนเขาบอก
หืม
เนี่ยคือจังแบบว่าเนื้อสไลด์แต่ว่ามันเป็นกลมๆดอก มันจะเป็นกลมๆ เหมือนอยู่ในชาบูเลย
อืมครับ
อันนั้นแซ่บ มาเด้อพี่น้องมากินน้ำเสริมกับแมงมุดำค่ะสองคน แม่พอดีมาฮอดเพิ่นก็กินข้าวอิ่มกินกับหมกเห็ดปวกเสริมได้ป่ะนะ หมกเห็ดปวกแซ่บหลายตีแม่ตู้บ้าง
ครับ
แซ่บเนาะแซ่บอีหลี ขนาดจำใบซอยกันว่าเฮา คันเห็ดนี่ตอนเฮาซีมเนี่ยอยากต้องออกเค็มกว่าหน่อยนึง เพราะว่า เห็ดมันน้ำหลาย อืม อืมมักเนาะ ลืมเป้าในแย่เลยเด้เนี่ย วุ้นเส้น มาพักไว้ก่อน อืม นะนี่เหรออืม
อืม
อืม ล่ะ
เอามา
โอ้ยเอออืมอืม ย่างอะไรให้เป็นสีชมพู ว่าผู้ลังคนเพิ่นก็มักหมูนุ่มเนี่ยมันสบายปะหยังก็เคี้ยวอหย่างสิมันสบายเนาะไป ตักปลาหมึกซะอีก โชคดียุบไฟไปขึ้นทั้งอันไข่เทิงหลายอยู่ ใส่เข้าไป วันนี้ใส่ได้หลายบัดนี้อิ่มแล้ว ร้อยองลงยังเลงอยู่ดิมัน เป็นของลูกหมด เป็นของน้องมาหมด
แซ่บครับ
มาเด้อค่ะ อืม ว่าจะลองเฮ็ดน้ำจิ้มสูตรเด็ด ยังไม่ได้ลองจักมือพี่น้อง สิพาเฮ็ดน้ำจิ้มอันหยังก่อน เนื้อย่างนะคะ เสื้อหิวมันกินข้าวตั้งแต่ปุ่น แปรเที่ยง แล้วก็ไปเอาหน่อไม้มาฟักซอยแม่ย่าเด้ ได้สามหนึ่งใหญ่เติบอยู่เด้ล่ะเนาะ
ได้หลายขวดอยู่ แม่ต้องยามไปกิน
คนมาซื้อแล้วดีเด้ล่ะ เออบ้านเขาก็เพิ่นก็ซื้อกิน น้ำแม่งมันบ่มี มันมีน้ำใหม่ หายากเลย อืม สิมเนี่ย หมูหมักงา แม่นบ่
แน่นครับ
หมูหมักงาดำเนาะ
หมูหมักพริกไทยดำ
อืม
หมูหมักงาก็มีหมูหมักพริกไทยดำก็มี
อืม ออกหวาน ออกหวานนี่เขาซิมกันเพลินนะ ขนาดมาผสมกัน อันหมูหมักอันพริกไทยดำนะ สิออกหวาน ปากต้มทั้งนี้เนี่ยมันห่อนดีฮะ ต้มกินเอาค่ะ
อืม
ย่างไปน้ำต้มไปน้ำ ค่อยสะใจดี อืม ใช่นี่ อืม อืม คำเป็นผลสำรวจ ผลสำรวจอาหารที่ว่ายอดนิยมของเมืองไทยนี่ คิดว่าส้มตำนี่ที่อันดับหนึ่งบ่
ต้มยำกุ้งเนี่ย
บ่ หมายว่าคนไทยมักกินที่สุด
โอ้โห เนี่ย
ที่ทุกครัวเรือนจะต้องแบบว่าขาดไม่ได้
ไปใช้ตำหุ่งรถ
ตำหุ่งอันดับหนึ่งเนาะ เนื้อย่างที่ให้อันดับใดคันแม่น
ใช้มาแห้งเนี่ยใช้มาแห้งตำหุ่งไง อันดับสองซะ ไปลังแรกเนื้อย่าง
ซุมื้อนี้ยำเดียว ยำย้อนอันดับสี่ซะน่ะ
ยำนี่
ต่ออันต่อก๋วยเตี๋ยว อืม นะพี่น้อง แซ่บค่ะ ลูกศิษย์เธอบ่มาต้มน้อยๆเลย ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ใหญ่ อืม ปลาหมึก น้ำจิ้มเฮาว่ะนะ
อืม
ปลาหมึก อืม ครับ แซ่บกับฮ้อนผสมกัน อืม อืมน่าเห็นบ่มันสิบ่อยู่จังว่าหมูอันนี้ มันสุกทางใดทางหนึ่งแล้วทางหนึ่งจะบ่อยู่
ฟังแต่ซิวเนี่ย หมูสไลด์ครับ
<laughs>
<laughs> สไลด์ลงอย่างเดียว
หมูนุ่มตัวเนี่ย อันนี้หมูนุ่ม หมูเด้ง
ใครว่าเด่นออกหมอ
หมูเด้งหมูเด้ง มันก็ไหม้เกรียมอยู่คันย่างเลยแท้เนาะ
แซ่บครับพี่น้อง
อืม ถืออกถือใจเป็นหยังเพิ่นล่ะแล้ว มื้อหน้าเขาไปนั่งกินอยู่ร้านจากมือเยอะ ไม่ได้ไปโดนละ จะไปกินบุฟเฟ่ต์นะ เดี๋ยวซีฟู้ดมันยังมีบ้าสมันเนี่ยเหรอ ทางไปบ่หลายเนาะบัดทางไปจันทบุรีนะร้านใดก็เป็นแบบซีฟู้ดซีฟู้ดหมดเลยแบบ คือว่ามันอยู่ทะเลคือว่าล่ะ <laughs>
ไปบ่
เก็บเงินมาจะไปเที่ยวเกาหลี สิพาเฟย่าไปหาแม่เพิ่นสั่น คิดไปคิดมาแล้วบัดนี้ สิทอนเงินหลักกะสิ อยากได้รถได้บัดนี้ค่าบัดนี้ อยากได้รถ รถกับแพงเนาะเฮาก็บ่อยากได้มือสอง
ไปเที่ยวเวียดนามอ่ะ
ฮะ มือสองเฮาก็แบบเฮาอยากซื้อเทื่อเดียวได้มันแล้วรถนะพี่น้อง รถเก๋งเราเสริมนี่ยังว่าจะเสริมผู้ใดก็ว่าอย่าขายเพิ่นเด้อซั่นโอ้เสริมบ่ขายหรอ รถร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา
รถยังก็ คำคูณ
อืม รถค้ำคูณของสาวเสริม
เมื่อวาน ยังเมื่อวานแสนอยู่ แสนกิโลเนี่ย
ไม่ได้ไปแซงหัวจะเจ็ดหมื่นกิโล
อืม ล่าสุดแปด
ขึ้นมาแปดหมื่นแล้วบ่
แปดหมื่นละ
เนี่ย รถรถจะแปดปีอ่ะพี่น้องเนี่ยเจ็ดปีแล้วเอ้ยแปดปีนี่เนี่ย
แปดแล้ว
กลายเดือนตุลานี่เป็นแปดปีปีเต็มเลย
แม่น
เจ็ดปี ที่เข้าปีที่แปดเนาะแม่นบ่
แม่น
แปดปีบุ
แปดปี แม่นนะแปดปี
รถ แปดปีหัวจะขี่ได้แปดหมื่น เพราะว่าไม่ได้ขี่ไปใส่นะคะ ไม่ค่อยได้ไปหยัง
ไกลสุดกับสังคม
อืม นะ เพราะจะมาคุณแน่ว่าไปเก็บเห็ดเหนือ ไปตลอด อืม แซ่บหลายค่ะพี่น้อง อืมอิ่มแล้วไปเลย
อืมใช่ครับ
ไม่อิ่มหรอกค่ะผัก พาไปนำมากินน้ำกันแซ่บๆหมูกระทะเตาถ่านเนาะค่ะ แซ่บถึกใจค่ะพี่น้อง เมื่อหนาเขาไปซื้อเนื้อน้ำมาดีๆมาหมักเองเฮ็ดเองอะแซ่บแต่ว่ายังอยากลองอีกเทื่อนึงเยอะก็คือ สูตรน้ำจิ้มเนี่ยเฮ็ดเองเนาะค่ะแต่ว่าเสริมอาจจะลืมสูตรละ แต่ว่าสิลองเฮ็ดอยู่
ร้องมือเบียร์
<laughs> สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็สิฝากไว้ซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้เสริมและกระไรหุ่นดำในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถ้าเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ